สวัสดีครับผม วันนี้ไม่ได้เอามีดมาขายนะครับผม แต่จะรีวิวซองมีดที่ผมสั่งทำนะครับ ซอง Kydex นะครับผม ส่วนสองเล่มนี้ไม่ได้สั่งทำแต่จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเอาที่สั่งทำก่อนสั่งทำกับช่างวัดนะครับ แกชื่อวัดนะวอแหวนแม่นากาศชอช้างนะครับแกมี Facebook มีช่องใน YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะแปะ เฟซบุ๊กของช่างและก็ เขาเรียกว่าอะไรนะช่อง YouTube ของช่างไว้ให้นะครับผม โอเคมาดูงานซองของแกนะครับที่แกโฆษณานะครับปกตินะครับ คือผมอะทำซองมีดใช้เองถ้าเป็นมีดที่ใช้ในไร่ในสวนนะครับผมก็จะทำซอง พี วี ซี แบบนี้นะครับหรือซองท่อรางน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นมีดพวกนี้นะครับที่ผมตั้งใจจะเก็บสะสมหรือเอาไว้ใช้งานที่แบบเอาไปพกไว้ท้ายรถนะครับเวลาไปแคมปิ้งไปไหนเนี่ยนะครับ ผมก็จะสั่งทำซองกับช่างที่เขาเรียกไงมาตรฐานนะครับมาตรฐานยังไงคือแผ่น Kydex เนี่ยนะครับ ที่ช่างเลือกใช้นะครับแกมีให้เลือกนะหนาขนาด หนึ่งจุดห้า มิลกับ สอง มิลนะครับซองเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน บาทมาแบบนี้เลยนะครับผมไม่รู้เพื่อนๆเห็นชัดไหมนะครับ ค่าทำซองนะ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ ซองที่หนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับถ้าอยากได้ สอง มิลก็เพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อความแข็งแรงนะ แต่แกจะดูตามสภาพมีดด้วยนะครับและแกจะแนะนำให้ว่า หนึ่งจุดห้า มิลก็พอหรือถ้าเป็นมีดไซส์นี้ใหญ่หนักควรจะ สอง มิลเพื่อความแข็งแรงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้แกเจาะมาสามรูนะครับเผื่อคนขยับน็อตขยับอะไร เนี่ยนะครับ จะใช้รูนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งมา fitting เพิ่มความแข็งแรงนะครับแต่น็อตที่มันมากับซอง Kydex เนี่ยเอ้ยมาจากคลิปติดเอวเนี่ยนะครับ มันมีน็อตแค่สองตัวนะครับโอเคเดี๋ยวโฆษณานี้ก่อนให้แก ผมโฆษณาให้แกทำไมหนึ่งแกลดให้ผมสองร้อยบาท อืมนะครับต้องบอกแบบนี้นะแกลดให้ผมสองร้อยบาทนะครับ ลดค่าอะไร แกบอกว่าแกอัพซองให้จากซอง หนึ่งจุดห้า เป็น สอง มิลและแกไม่คิดเงินเพิ่มนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้แหละนะครับเพราะทีแรกเนี่ยคุยกันก็คือว่าผมอยากได้ซองมีดผมก็แค่ส่งมีดไปนะครับและช่างก็ บอกกลับมาว่าเดี๋ยวใช้ซองสองมิลดีกว่านะครับ เพราะมันมีดมีดพี่มีดพี่มันใหญ่นะครับ แล้วก็หนักนะครับ แต่ว่าไม่คิดเงินเพิ่มแถมให้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่าถึงไหนแล้วอ๋อตาไก่นะครับ แกบอกตาไก่เนี่ยเป็นของ ยู เอส เอ นะนะครับ แข็งแรงนะครับ ผมดูแล้วก็เออว่ะแกย้ำตาไก่สวยว่ะนะครับ ดูแน่นหนานะครับ เปรียบเทียบกับของผม ที่เป็นจากจีน อันนี้แกบอกตัวละห้าบาท นะ จากจีนของผมนะครับ ย้ำบีมั่งอะไรบ้างเงี้ยครับ อย่าว่ากันนะ มือสมัครเล่นนะครับทำ ทำเล่นมั่งทำแถมมั่งทำใช้งานชั่วคราวบ้างนะครับ ดูคุณภาพต่างกันเยอะมาก เห็นไหมครับ ตัวละห้าบาทกับตัวละบาทกว่าๆไม่ถึงสองบาทหรอกบาทกว่าๆนะครับ นี่บาทกว่าๆผมย้ำไปให้ก็กี่ตัวละตัวละสองบาทอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบสองบาทแล้วนะครับ ที่ผมทำไปให้นะครับ ก็มาดูนะครับ ส่วนความหนาของซอง แกบอกสองมิลนะครับ ผมวัดเทียบกันเลยนะครับ ก็ได้สี่นะครับ ตรงนี้ที่ หนีบแน่นๆก็สี่มิลนะครับ แสดงว่าความหนาของซองเนี่ยสองมิลนะครับ ก็โอเคนะ แข็งแรง ผมลองดูแล้วเมื่อกี้ครับ แข็งแรงนะครับ ผมส่งทำไปสองซองนะครับ แข็งแรงอ่าแน่นนะครับ นี่แน่น เห็นไหม ผมต้องเขย่าเบาๆ กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ แต่แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วล่ะ โอเคนะครับ ดัน เออ แกก็ดีไซน์ให้มีที่ดันตรงนี้นะครับผม อึ๊บ ให้ดูซองมีดนะครับ อืม นะครับ สองซองนะครับ สองพัน บาทนะครับ นี่คือ บางคนถึงบอกว่า เอ่อ ทำไมมีดพร้อมซองราคาแพงจังนะครับ ถ้าเกิดว่า ซองที่สั่งทำกับช่างที่มีมาตรฐานนะครับ คือมีเพื่อนพยายามจะติดต่อผมแหละว่าให้ทำซองทำอะไร ผมบอกผมเครื่องไม้เครื่องมือไม่ถึงนะครับ ทำแล้วมันก็ขี้เหร่แบบนี้นะครับ มันทำขายไม่ได้ แต่ทำแถมทำแจกทำไปแบบคิดราคาเฉพาะค่าวัสดุ สิบยี่สิบ บาทอะพอได้นะครับ แต่ถ้าจะทำขายจริงๆมันต้องแบบนี้นะครับผม ผมพูดตรงๆนะครับ อัดและเข้ารูปมีดสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาดมีดหรืออะไรมีดเนี่ยนะครับ เพราะมันมีผลเรื่องความปลอดภัยนะครับผม ต้องบอกแบบนี้เนาะนะครับ อ่ะ มาเปรียบเทียบกับซองของ เค อาร์ เอ็ม นะครับ หนาสองมิลเท่ากัน หมายถึงว่าเนี่ยนะครับเป็นสี่มิลนะครับ ก็ใช้ได้แต่ว่าของ เค อาร์ เอ็ม ตาไก่แกจะเล็ก นะครับ เห็นไหม แต่ว่าดูเนื้อเหล็กดูเนื้ออะไรแล้วก็น่าจะเป็นของดีนะครับ ของดีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ของ ไก่กานะครับ แต่ เค อาร์ เอ็ม จะดีก็คือแกคิดตรงนี้มาให้ แกจะเจาะรู ระบายอากาศนะครับ ช่วงนี้มาให้นะครับ ระบายความชื้นนะครับ ไม่ได้ระบายอากาศนะครับ ของ เค เอ็ม ก็รัดแน่นนะครับ เห็นไหมครับ แน่นปากเลย อืม นะครับ อ่ะ นี่ก็ซองของ เค ไอ เอ็ม นะครับผม เนี่ยนะครับ ผมพยายามจะบอกปัดเรื่องการทำซองนะครับ ถ้าคนจะจ้างผมทำนะครับ โอ้โห นี่ทำไมนี่หนาจังอ่ะ อ๋อ เท่ากันเนาะ สองมิล โทษทีนะครับ แผ่นหนาสุดก็น่าจะสองมิลนั่นแหละนะครับ ผมเคยสั่งมาลองหัดทำเล่นเอง ผมบอกตรงนะ โคตรยากเลยนะครับ แผ่นหนาๆเนี่ย ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือไม่ถึงให้ความร้อนไม่ถึงนะครับ หนีบไปเผลอๆเสียอีกนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ซองมีดนะครับ แนะนำให้ส่งทำกับช่างนะครับ ที่ได้มาตรฐานนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ คือมีดมันราคาแพงเพิ่มเงินอีกหน่อยหนึ่งได้ซองดีๆเนี่ยก็คุ้มนะครับ แต่ถ้ามีดใช้ในไร่ในสวนนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ประหยัดลดต้นทุนนะครับ ใช้ซองพวกนี้หรือซองท่อรางน้ำได้นะครับ ป้องกันคมได้นะครับ ถึงไหนแล้วอ๋อ ถึงแค่นี้แหละนะครับ ให้ดูซองมีดก็จบนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจทำกับช่างนะครับ ผมจะแปะลิงก์ช่องของช่างกับ แน่นไหมนะครับ โทษนะนะครับ ไม่กล้าเขย่าแรงมีด อันนี้หนักมากนะครับ เดี๋ยววันหลังจะทดสอบ จะรีวิวและเทียบกับ เค อาร์ เอ็ม ให้ดูว่าหนักเท่าไหร่นะครับ เหล็ก จี โอ ห้า นะครับ โคตรหนักเลยนะครับ แต่น่าจะฟันดีแหละนะครับ ใหญ่นะครับ เล่มนี้เล่มแรก จี โอ ห้า เหมือนกันทดสอบหลายรอบแล้ว ยังคมเฉียบอยู่เลยนะ ผมลองเฉือนเชือกมานิลาเหนียวๆเนี่ย เฉือนสบายเลยนะครับ วันหลังค่อยรีวิวให้ดูใหม่นะครับ คู่เทียบกับพวกนี้เนาะ วันนี้เป็นเรื่องซองมีดนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ นะครับ อืม ช่างวัดนะครับ ซองสวยนะครับ อ่ะ ให้ดูซองอีกทีหนึ่ง เปรียบเทียบให้ดูกับของ เค อาร์ เอ็ม ของมียี่ห้อนะครับ ผมว่ามันสมน้ำสมเนื้อดี ไม่ ไม่ ไม่กล้าของคนอื่นมาเปรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีด ช่างอ่ำนะครับ แล้วก็ซองของช่างวัด เปรียบเทียบกับของ เค อาร์ เอ็ม มีด แล้วก็ซองของ เค อาร์ เอ็ม นะครับ ด้วยสนนราคาแล้วพอได้ซองมาก็พอๆกันเลยราคานะครับ ต้องบอกแบบนี้เนาะนะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ ใครอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มานะ ผมก็จะพยายามทำให้นะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ต้องคิดคอนเทนต์เองไงนะครับ บอกว่าเพื่อนอยากดูเพื่อนอยากรู้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ